สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ที่ช่อง อาร์ ซี Studio นะครับ หลังจากที่หายไปนานนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็จะเป็นแหนแดงนะครับ วันนี้ขอมาเป็นแนวเกษตรละกันนะครับ หลังจากที่ทดลองเพาะ เพาะแหนมานะครับ ประมาณ สี่ห้า วันครับ จากแรกๆประมาณสัก เอ่อ หนึ่งส่วนห้าของบ่อนะครับ มันก็ได้ทำการแพร่พันธุ์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค สำหรับแหนนะครับที่ผมเลี้ยงนี่ก็จะเป็นเลี้ยงในกระบะ ผสมปูนนะครับ พื้นที่เลี้ยงนะครับก็จะเป็นใต้ต้นใต้ร่มไม้นะครับ ไม่มีแสลงนะครับ ใบก็จะเขียวเลยนะครับ เพราะโดนแดดไม่มากนะครับ ก็จะมี เขียวปนแดงนะครับ แต่ว่าแดงก็จะออกนิดหน่อยนะครับ แหนนะครับจำเป็นนะครับต้องมี แสงแดดนะครับ เพื่อให้รากมันงอกงามนะครับ แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ แต่ว่าการโดนการที่มันโดนแดดจัดๆนะครับ มันก็ จะทำให้ตัวใบมันนะครับ เป็นออกแดงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่าครับ เปิดมุ้งมาเรียบร้อยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ แหนนะครับเพาะประมาณ อันนี้เพาะพันธุ์ประมาณ สี่ห้า วันนะครับ ก็อาจจะโตไม่เต็มที่นะครับ แต่ว่า ก็เริ่มจะรกบ่อแล้วผมก็จะเอาไปแปรรูปนะครับ เป็นแหนตากแห้ง นะครับ สำหรับใครหลายๆคนนะครับ น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ แหนนี่ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมก็จะบอกตรงนี้เลยนะครับ ก็จะใช้เป็นนะครับ อาหารหอยนะครับ ไก่หมูวัวนะครับ หรือกบ นะครับ หรือ สัตว์กินพืชต่างๆนะครับ เพราะมันให้โปรตีนสูงมากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ อาจจะเอาไปทำเป็นอาหารก็ได้นะครับ แล้วก็ ใช้เป็นปุ๋ยก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้นะครับ ผมก็จะเอามาทำแหนตากแห้งนะครับ ไว้นะครับสำหรับ ทำปุ๋ยนะครับ เก็บได้นานนะครับ แล้วก็มันก็จะไม่กลัวมันมันก็จะไม่เสียนะครับ ในกรณีที่ขายไม่ได้เราก็จะทำตากแห้งไว้นะครับ ทิ้งไว้นะครับ พอตากแห้งนะครับ ไม่เสียนะครับ ไม่เอ่อ ไม่มีการนะครับ ลดคุณค่าทางอาหารลงเลยนะครับ ก็จะใช้กับต้นไม้ได้ตามปกติเลย ครับ โอเค เดี๋ยว เรามาเก็บแหนแดงกันนะครับ ครับสำหรับ การเก็บแหนแดงของผมนะครับก็จะใช้เป็นที่ตักประมาณนี้ นะครับหรือว่าใครมีที่ตักปลาก็ใช้ที่ตักปลาก็ได้นะครับ โอเค ก็ตักไปเลยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็จะขอเป็นแหนแดงอย่างเดียวนะครับก็จะ มาแนะนำนะครับการทำแหนแดงตากแห้งนะครับส่วนการเพาะปลูกอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะ อธิบายอีกทีนะครับคราวหน้านะครับ ตักแล้วก็เทลงไปเลยครับก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค ระหว่างนี้ผมก็ตักให้หมดเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ ปล่อยแหนใหม่นะครับแล้วก็ปล่อยให้มันแพร่พันธุ์ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ตากแห้งของผมนะครับจริงๆถ้าใครตากเยอะก็ อาจจะเอากว้างๆกว่านี้ก็ได้นะครับหาอะไรมาลอง นะครับไม่จำเป็นต้องเอาแบบผมก็ได้ แต่ตอนนี้แดดจัดๆกำลังดีก็โอเคจัดเลย ครับ โอเคเราก็มาลงแหนกัน เดี๋ยวระหว่างนี้ผมก็ขอเคลียร์แหนกันให้เสร็จก่อนนะครับ ก็แหนนะครับถ้าเวลาเอาลงนะครับเราก็มาเกลี่ยกันให้บางๆนะครับยิ่งบางเท่าไหร่นะครับยิ่งจะแห้งเร็วเท่านั้น นะครับถ้าแต่ดักแดดจัดๆนะครับประมาณ สองถึงสาม วันนะครับเดี๋ยวก็ เก็บไปพร้อมใช้งานนะครับเราจะเอาไปทำปุ๋ยนะครับหรือว่าเอาไปหมักอาหารสัตว์ต่อก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแหนแดงตากแห้ง โอเคตอนนี้เราก็จัดพื้นที่การตากเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ผมก็ตากนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้เป็นหลายกิโลเท่าไหร่นะครับก็ประมาณสักสี่ขีด สี่ห้าขีดนะครับ หรือประมาณครึ่งโลนั่นเอง ครับ จริงๆการทำแหนแดงนะครับถ้าจะขายเป็นกิโลนะครับก็ใช้ประมาณสักโดยเฉลี่ยนะครับที่ผมศึกษามา ก็จะใช้กันสิบห้ากิโลนะครับก็จะทำแหนแดงได้หนึ่งกิโลนะครับเพราะมันจะ ตัวตัวแดดนะครับมันจะเผา น้ำในแหนนะครับทำให้น้ำมันหายไปไปจากใบนะครับแล้วก็ทำให้น้ำหนักมันลด แต่คุณค่าทางอาหารก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ เพิ่มอายุนะครับของแหนนะครับ ไว้ใช้งานได้นะครับ ก็คือไม่ได้หมดอายุตายง่ายๆครับอยู่ได้อย่างที่ผมเกริ่นๆไปนะครับอยู่ได้ประมาณสามปี โอเคสำหรับการตากแห้งแหนก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว จะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับตอนแหนมันตากแห้ง เสร็จเรียบร้อยดีนะครับใบเปลี่ยนสี ถึงตอนที่ใบเปลี่ยนสีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกที แล้วอันนี้นะครับก็หลังจากที่ปล่อยตากแดดนะครับ ตอนเที่ยง แล้วตอนนี้ก็เวลา นะครับสี่โมงเย็นนะครับ ซึ่งไม่มีแดดแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ จากแหนฟูๆนะครับ ก็หดนะครับ เหลือเป็นเศษๆเลย นะครับ เนี่ยครับ เป็นแหนเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไม่มีน้ำ น้ำหายไปเลยนะครับ น้ำหนักก็จะเบามากนะครับ ก็ไปผสมปุ๋ย นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ แหนนะครับ หนึ่งกิโลต่างกันนะครับ กับแหนที่มีน้ำนะครับ แหนสดแหนมีน้ำนะครับ เพราะว่า เพราะแหนเพราะแหนแห้งนะครับ มันไม่มีน้ำนะครับ น้ำหนักก็ลง นะครับ ถ้าซื้อแหนแห้งก็จะได้ปริมาณที่เยอะกว่านะครับ โอเค ถ้าเขาจะขายห้าร้อยหรือขายหลักพันกันก็ไม่แปลกนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นผลงานนะครับในหนึ่งวัน จากการตากแหนวันแรก ครับ จากที่ เต็มเต็มฟูๆนะครับ ก็เหลือเป็น เศษแทบจะเป็นผงเลยนะครับ ตอนนี้ โอเค ก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของการตากแหนนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากเลี้ยงแหนนะครับ ก็แวะเข้ามาสอบถามนะครับ หรือว่าคอมเมนต์ได้ ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าตอบได้จะตอบครับ หรือใครอยากจะคุยเป็นการส่วนตัวนะครับ ก็ เอาผมจะทิ้งที่อยู่ Facebook ส่วนตัวไว้ให้นะครับ แล้วก็อาจจะมีเพจนะครับสำหรับเลี้ยงแหนของ ที่บ้านนะครับ ไว้พูดคุยกัน โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ รอชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ